นี่จะหาดิเซตไอเทลนะไอเทลวิซันห้านะเทลวิซันห้า,าก่อนอื่นปิดเครื่องก่อนนะปิดเครื่องอยากปิดเครื่องแล้วกดปุ่มพอนเสียงนะคอนเสียงค้างไว้แล้วก็ ปุ่มลดเสียงค้างมันแล้วก็ปุ่มเปิดปนะุ่มเปิดขึ้นมันนี่แล้วปล่อยนะปล่อยปุ่มเปิดไว้ปล่อยปุ่มเปิด,ปด,ปปด,ปดจม กดลดเสียงข้างไวนะ้เน้ะค้างไวนะ้ดน,ดนจนกลัวมันจะเด้งเด้งหน้าอีโคโปีนะหน้าล้างเครื่อง Hãy subscribe cho kênh Ghiền <coughs> Mì Gõ Để โอเคขึ้นมาละกดคอนเสียงตามปกติเลยนะคอนเสียงเป็นตัวเลือกอแลก้วก็ปุ่มเปิดโอเคแล้วก็คอนเสียงมา,าแล้วก็ปุ่มเปิดเป็นปุ่มตกลงนะสำเร็จนะ กดปุ่มเปิดเลยเนาะดีบุสเนาะที่ว่าจบเนาะการล้างเครื่องลบลหรหัสหน้าจอ